ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่ามีผู้ใช้ TikTok นะครับ god_7770 ซึ่งเป็นรถตะกร้าปันสุขนะครับ เขาก็จะออกตระเวนแจกข้าวแจกน้ำ มีของจำเป็นต่างๆนะครับ ให้กับคนไร้บ้าน คนเร่ร่อนที่อาศัยอยู่ตามท้องถิ่นถนนต่างๆนะแต่ว่าในคลิปเนี่ยมีหญิงสาวนะครับ หน้าตาดีรูปร่างดีใช่กลายเป็นคนเร่ร่อนครับ แล้วก็อาศัยอยู่ที่ใต้สะพานแถวแถวตึกใบหยก โดยมีคนเข้ามาบอกนะครับว่าถ้าปล่อยให้อยู่อย่างนี้เนี่ยเกรงว่าจะเกิดอันตราย ซึ่งล่าสุดเนี่ยทราบชื่อนะครับ ชื่อว่าคุณจุ๊บแจง อยู่กับสามีนะครับที่บริเวณใต้สะพาน แต่ตัวสามีเนี่ยเดินหลบหนีไปนะครับ ชาวบ้านบริเวณนั้นก็เลยโทรแจ้งกับพม.ให้มารับตัวหญิงคนนี้ไปช่วยดูแลหน่อย ซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากที่มีข่าวก็มีการพูดคุยนะครับ แล้วก็ประสานงานกับเพื่อนที่เคยอยู่ด้วยกันนะครับ เป็นเพื่อนที่รู้จักกันมาเกือบ10 ปีแล้ว ติดต่อเข้ามานะครับ หลังจากที่เห็นข่าวก็อยากจะเกลี้ยกล่อมให้สาวรายนี้เนี่ยไปบำบัด โดยก่อนหน้านี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเธอคนนี้เนี่ย เรียกว่าเข้าขั้นสวยและรวยมากนะ เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยได้ทิ้งสมบัติไว้เป็นที่ดินนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ หลง แสงสีต่างๆเนาะเอาไปซื้อ ยาไง ก็เลย หมดเนื้อหมดตัว สุดท้ายก็สมบัติที่มีอยู่หลายล้านก็ถูกขายออกไปจนหมดนะครับ แล้วก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจนกระทั่งกลายมาเป็นคนเร่ร่อนแบบที่เห็น ซึ่งข่าวนี้เองเนี่ยก็เป็น เรื่องที่เป็นรูปธรรมในการเตือนใจในการใช้ชีวิตของคนหลายๆคนได้เป็นอย่างดีครับ